ตำบักหุ่งปลาเผาครับ เมนูง่ายๆครับ โอ้โห ใส่เลยครับ นี่ครับ ที่เด็ด แบบนี้มา พยายามปรุงตำบักหุ่ง สวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้ครับผม ตำบักหุ่งปลาเผาครับ เมนูง่ายๆครับ กินแซ่บครับผม กับเครื่องผัก หมูยอ ข้าวปุ้นครับผม กินกับตำบักหุ่งกับปลาเผาครับ ก่อนแรกครับ ตำบักหุ่งก่อนเลยครับผม ครับ ตำบักพริกก่อนนะครับ ให้แหลก เป็นปานนี้ กระเทียมครับ ลุย โอ้โห กระเด็นครับ ตามด้วยมะเขือเทศครับ หั่นไปเรียบร้อยครับ บ่ฮู้ว่ามันใส่มีดเข้ากล้องได้บ่ครับใน YouTube ถ้าผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกได้เด้อครับ ว่าได้บ่ได้ นัวมะเขือเทศใส่จักหน่อย ให้น้ำมันออก ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ นี่ก็มาครับ เสือลายคือเก่าครับผม เสือลายสไตล์ก้องพลครับ ตามด้วยครับ ปลาแดกครับ บ่ได้มาโฆษณาครับ ปลาแดก ใส่เลยครับ นี่ครับ ที่เด็ด ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งสเต็ป สเต็ปการยั่ว ธรรมดาเด้ ครับ น้ำปลาย้อยยังไงพี่น้อง ใส่หลายเดี๋ยวเค็ม ปลาแดกก็เค็มนะ บักนาวครับ ใส่เปียกน้ำก่อน พระเอกครับ อายิโนะโมะโต๊ะ มาทุกงานครับ บ่ใส่หลายพี่น้อง คือเจ้าบ่ใส่หลาย ปูลง ปูลง ยั่วอีก โอเคเลยพี่น้อง มีบักถั่วนำครับ ใส่เลยโคกกันหน่อยครับ ใส่เลย ให้เข้ากัน แดงครึ่ง น้ำลายแตกครับ วิธีการซิมตำบักหุ่งนะครับ ซิมแบบนี้ นี่ แบบนี้มา แบบนี้ มันจะแซ่บโคตร โอเคครับ เตรียมเสิร์ฟเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกัน ไป ลุย มาครับ วันนี้มากินนำกันพี่น้อง หลังจากที่ตำเรียบร้อยแล้ว นี่กินแบบใส่มือครับ ปลาตำบักหุ่ง นี่ คุณครับ ใส่เข้าไป ตามไปผักครับ มันเด็ดครับ ไข่ยางบักตูมครับ นี่พี่น้องครับ พี่น้องครับ นี่ไข่ยางบักตูมตำบักหุ่ง ว้าว ยอด ตามเลยบักหุ่งนี่ แซ่บ ขอบคุณ ครับ เดี๋ยว ลองกินแบบห่อเมี่ยงเลยครับ ห่อเมี่ยง นี่ ใส่ผักครับ ขอวาง ใส่ปลาไปนำครับ เอาแต่เนื้อเลยครับ ก้างบ่ต้องเอา
โอ้ย ฟังแล้วเป็นตาอยากหัวเนาะ
หมูยอครับ ตามด้วยไข่ครับ ไข่ยางมะตูมครับ นี่พี่น้อง ข้าวปุ้นครับ โอ้ เข้าปากได้บ่เนาะพี่น้อง จะเข้าปากได้บ่เนาะพี่น้อง นี่ ตำบักหุ่งราดเข้าไปครับ คำใหญ่ๆ ครับ คำนี้ช็อตเด็ด โอ้ <laughs> โอ้ เดี๋ยววัดนะครับ <laughs> เอาได้บ่ล่ะครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม บ่ไหวครับ แบบเครื่องคำ แบบ เน้นๆ เลยครับ 5 นิ้วใส่ครบเลยครับ สุดยอด คุยเข้าไป ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไข่ สุดใจ เบิดแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่ง ปลาเผา ไข่ยางมะตูม หมูยอครับ คลิปนี้ก็จบแล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์ครับ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กล้องนำนะครับ โอเคครับพี่น้อง เผ็ดอีหลีบ่ได้ตั๋ว <laughs> ครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ บ๊ายบาย